สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟ้าพามาเที่ยวไร่กระท่อมด้านหน้า Ayodhara Village นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่กระท่อมน้อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ฟ้าจะมาสัมภาษณ์คุณนิดนะคะ เจ้าของไร่กระท่อมค่ะ กำลังรดน้ำนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิด
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
รบกวนแนะนำเกี่ยวกับต้นกระท่อมให้หน่อยค่ะ
พืช
ที่มาความเป็นไปวิธีการเลี้ยงดูแบบไหนคะ
อ่าความเป็นมาของต้นกระท่อมเนี่ยต้นต้นกระท่อมเนี่ยถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยเป็นพืชประจำท้องถิ่นของ โซนเอเชียเราอะนะคะ กระท่อมแล้วเนี่ยปลูกได้จริงๆเลยก็มีประเทศไทย
ค่ะ
เอ่อมาเลเซีย
ค่ะ
อินโดนีเซียที่ปลูกกระท่อมแล้วได้สวยงามแล้วก็ โตเติบโต
ค่ะ
มันมีอายุโตสุด เคยเห็นต้นใหญ่สุดเลยนะคะ ประมาณห้าสิบปี
อืมค่ะ
สูงใหญ่มากอยู่ที่ชุมพร
ค่ะ
โอบได้เลยค่ะ ต้นใหญ่มาก
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำไมนิดถึงสนใจในการปลูกต้นกระท่อม เพราะว่าต้นกระท่อมเนี่ยถูกปลดล็อกออกจากยาเสพติดเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
ทุกคนคงทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระราชบัญญัติสำหรับกระท่อมเนี่ยก็ออกแล้วเมื่อน่าจะเป็นเดือนที่แล้วเดือนตุลาคม
ค่ะ
ต้นต้นเดือน พระราชบัญญัติกระท่อมออกแล้วโดยในหลวงของเราอะนะคะ รัชกาลที่สิบ
ค่ะ ค่ะ ก็
ตอนนี้ ที่นี้สนใจปลูกกระท่อมเพราะว่าเขาปลดล็อกแล้ว แล้วที่สำคัญคือถ้าใครได้ศึกษาเรื่องสมุนไพร
ค่ะ
เกี่ยวกับ พืชกระท่อมที่เอามาทำเป็นยา เอามาประกอบกันให้มันเป็นยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สรรพคุณของเขาเนี่ย ช่วยเหลือมนุษยชาติได้หลาย คือเป็นคุณและประโยชน์มากมาย
อืมค่ะ
เขาเป็นพืชที่มีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็เลย ตัดสินใจมาปลูกทำแปลงกระท่อมอยู่ข้างหน้าโรงแรมเนี่ยค่ะ
อืมค่ะก็เดี๋ยวพี่ฟ้าพาดู
เดี๋ยววันข้างหน้าที่แดดไม่ร้อนนะคะ
เป็นเวิ้งเวิ้ง
จะพาไปดูน้องกระท่อมสองร้อยต้นนะคะ
ค่ะ ก็
บนเนื้อที่ของหน้าโรงแรมเลย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอีกหน่อยประมาณอีกสักหกเดือนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาได้ต้นสูงประมาณสักเมตรกว่าๆเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะแบบมาถ่ายรูปได้แล้ว
อืม
จะเห็นความเขียวแล้วก็ความเป็นพุ่มฉัตรของมัน
อืม ค่ะ
นะคะ ต้นกระท่อมก็จะเลี้ยงดูง่าย เพราะเป็นพืชที่มีอุปนิสัยชอบน้ำ ในหนึ่งวันเนี่ยเขาต้องได้น้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
เขาแช่น้ำน้ำท่วม ท่วมแบบไม่มิดยอดนะคะ เขาไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาขาดน้ำแค่วันเดียวใบจะเหี่ยว
อืมค่ะ
แต่เดี๋ยวถ้าเราลดน้ำเขาเขาก็จะฟื้นขึ้นมา
ชอบน้ำนะคะ
ใช่ เป็นพืชที่ชอบน้ำ
ค่ะ
เอ่อ พืชกระท่อมของเราก็จะเป็น มีสารไมทาไจนีนอยู่ที่ใบ
อืม ค่ะ
สารไมทาไจนีนอ่า
ความรู้นะคะ
สารไมทาไจนีนจะมีฤทธิ์จุดเด่นของเขาคือแก้ปวดภายใน
ค่ะ
สิบ นาที ส่วนฤทธิ์ที่เขากดประสาทแล้วก็เป็นยาเสพติดมานั้นน่ะมันเป็นประโยชน์นะคะ
อืม
เพราะว่าทางการแพทย์เมืองนอกเนี่ยเริ่มใช้เริ่มใช้เริ่มใช้สารไมทาไจนีนเนี่ยใช้แทนมอร์ฟีนในการแก้ปวดคนไข้
อ๋อค่ะ
คนคนไข้คนไหนที่ต้องต้องใช้ยาแก้ปวดอย่างต่อเนื่องเป็นปีๆแล้วทำให้เสพติดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
การเลิกยาที่ การเลิกยาของมอร์ฟีนจะลำบากแล้วก็ทรมานคนไข้มากกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนการใช้ไมทาไจนีนไปทำยาแก้ปวดแล้วให้คนไข้ใช้ติดต่อกันเวลานานๆเนี่ยตอนหย่ายาหรือจะเลิกยาเนี่ยมันจะไม่มีอาการลงแดงที่ทรมานคนไข้
อ๋อค่ะ ก็
อันนี้ที่รู้มา
ค่ะก็เป็น
เราก็เลยสนใจที่ปลูกกระท่อม
ค่ะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะก็เดี๋ยว
ใช่
พบกันใหม่
ข่าวหน้า ข่าวหน้าเราจะมาบอกว่าเราปลูกแล้วเราไปขายใคร
คลิปหน้า นะคะ อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
เออ ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆค่ะ
ก็ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เรามาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้ดูเมื่อสักครู่นี้รดน้ำไปนะคะ ใบก็จะเป็นสีเขียวสดใสนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาเข้าไปในไร่ใหญ่เลยนะคะ ฝากกดแชร์กดติดตามนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณคุณนิดมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากกระท่อม